มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
เข้าเลยใช่
Help! Someone has been here.
เข้ามาก่อนน้องเพชรเข้ามา หมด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  โอ้กระสุนเหลืออยู่ยี่สิบ
I need consumables.
ยี่สิบสุดท้าย เมื่อกี้เจ้าของเครื่องเปล่าวะ
Help!
โอ้ มันคม
เอ้า
Someone has been here.
มันคม มันคม
Someone has been here.
อยู่ตรงไหน วะ
Someone has been here.
จับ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 น้องก่อน
Someone has been here.
โอเค
จับไม่ได้ไง
smoke smoke smoke
เฮียมัน ไอ้เฮียมันอยู่มันอยู่
เอาต้นไม้มีต้นต้นไม้ต้นไม้ชุบได้ สวยน็อก
โหมันปาระเบิดไป
กระสุนหมด สวยเลยกระสุนเขียวหมด
ต้นไม้ต้นนี้
Marked a location.
โอเคโอเค
อุ้ยซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
Help!
โอ้ยซ้ายนี้มาต้นไม้ต้นนี้
Marked a location. Help! Help!
อ๋อ อืมฮึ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 ม
โอ้โหโดนหมดเลยเหรอ
อืมฮึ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 ม
โหโดนตัวไกลยิง
โดนตัวไกลโดนดีพี มานี่แล้วอ่ะ ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นหาปืนก่อน
Help!
เอา มีรถมาพี่วิพี่วิเข้าบ้านด่วน
ชิบหายแล้วกู แต่ละคน
ป้าใช่
มีคนโทรเข้าอ่ะโอ้โห
เหรอ อืม
เพิ่งลงอันนี้ไอ้นี่ได้อ่ะเพิ่งลงหลังคาได้ยืนนิ่ง
ไหนมีรถมาไหนอ่ะไม่เห็นเลย
มันน่าจะผ่านไปเลยมั้ง
รถเธอนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รอยรถขึ้นเลยเมื่อกี้ไม่ได้โม้ไม่ได้หลอกด้วย นี่ไงเห็นนี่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 รอยเท้าข้างหน้าข้างหน้าน้ำ
ไม่เห็นว่ะ ข้างหน้าข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว
โอ้โหใครนอนจุ๊บมันเลยนี่
อ๋อนี่ไงรถมัน ขอกระสุนกระสุนจะหมดแล้ว
เข้าร้านค้าก่อน
อืม
เฮ้ยมีรถ
こんにゃろ。
เฮ้ยมีรถว่ะ
ตกรถตกรถมันตกรถ
ขับได้ไงมึงไม่เห็นคนเหรอเนี่ยอยากรู้
มันตกใจ โอ้โหนะไม่มีกระสุนเลย
มีคน
เฮ้ย
เจ๊มีอะไรปลาปะ
ไม่มี
มันวิ่งไปตรงไหนครับ หนูรอรับอยู่
นี่ไงตรงก้อนหินเนี่ย
เอาโอเคโอเค
น่ะก้อนหินน้ำน่ะน่ะยิงเลยยิงเลยนั่นแหละนั่นแหละ หลัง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 
ข้างหลังด้วย
ตามก้อน หิน
Let's fight together.